สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อครับผม ทักทายสวัสดีตอนเช้าๆ วันที่ 18 นะครับ มื้อนี้ก็คือวันเดินทางอีกหนึ่งวันนะครับ มื้อนี้ครูบาเคสิได้เดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 18 แล้วนะครับ 18 ก็สิไปยามพ่อยามแม่อยู่บ้านนะครับ วันที่ 18 19 วันที่ 20 เฮาก็สิได้ไปงานที่อำเภอน้ำขุ่นเนาะ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทีมงานบ้านศรีวิไลเฮาก็สิได้ไปขอขึ้นเวทีนำเพิ่นอยู่อำเภอน้ำขุ่น น่าจะเป็นอลังการโชว์นะครับ ก็ตามแผนที่วางกันไว้ก็คือ น้องปรารถนากลับบ้านที่คำม่วนเนาะ น้องไอนี่ก็ป่วย น้องไอป่วย ก็บ่สามารถไปงานได้ ก็จะเป็นน้องธิดาลาวที่ไปขึ้นงานอลังการโชว์ แล้วก็ครูบาเคกับพี่เจี๊ยบก็สิได้ขึ้นนำเพิ่น สิได้ขึ้นเวทีใหญ่นำเพิ่น ก็เลยต้องเดินทางครับ ต้องเดินทาง ตื่นเต้นแน่นอนหนึ่งก็เลยฟ้าวเดินทางไป ขอพรนำพ่อนำแม่ซะก่อนนะครับ สิได้เดินทางเมืออยู่บ้าน ไปเฮ็ดเวียกช่วยพ่อจักมื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ จั่งสิได้ไปงานอยู่ที่อุบล พอเฮาเสร็จจากงานอยู่ที่อุบลแล้ว เฮาก็สิได้ไปอำเภออะไรอะ หนองพอกบ่ หรืออิหยังเกาะ อยู่ร้อยเอ็ดไหมครับ เป็นงานวิทยุไหม อยู่ที่ร้อยเอ็ดเนาะ วันที่ 21 เป็นงาน งานอะไรนะ เขาเรียกงานอะไรไม่รู้ งานต้านลมหนาวอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ของวิทยุเพิ่น ซึ่งบ้านศรีวิไลเราก็ได้ยกทีมไปนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีไผได้ไปแหน่ มีไผไปแหน่เนาะ เพราะว่าหนึ่งที่แน่ๆล่ะก็คือน้องปรารถนานี่กลับบ้านแล้ว ไม่ได้ไปงานวันนั้น แล้วก็น้องไอ้บ่ฮู้ว่าสิหายทันบ่ ที่แน่ๆก็สแตนด์บายก็สิมีผู้ว่าเคกับธิดาลาว แล้วก็พี่เจี๊ยบ แล้วก็อาจารย์ภูนะครับ จะได้เดินทางไป ส่วนกลับบ้านอุบลนี่ก็สิ เมื่อคืนนี่ โอ้ ไปเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย เลาะตลาด พ่ออยากกินบักหอยแครง ไปสามตลาดก็บ่ได้ ไปตลาดแรกเขาปิด เขาปิดหนีจาก เขาเจ้าปิดตลาด เขาเจ้าเก็บของก่อน ตลาดที่สองบ่มี ตลาดที่สามก็บ่ พ่อค้าบ่มาคือกัน โอ้ วาสนาพ่อข้อยบ่ได้กินดอกหอยแครง ไปซื้อไปให้ลาวกินจักครึ่งโลนี่นะ เป็นหยังคือสิซื้อน้อยแท้บัดสิว่า บ่มีเงินเด้ มีเงินส่ำนั้นเนาะ ไปรอบนี้เดือนไหนเนี่ย ปลายเดือนกุมภา มีนา มีนานี่เราน่าจะมีงานอยู่นะ วันที่ 9 ถ้าจำไม่ผิดวันที่ 9 ก็มีงาน แล้วก็ โอ้ วันที่เท่าไหร่เนี่ยจำบ่ได้ แต่ที่แน่ๆ นะวันไอ้นั่นก็มีนะ วันที่ 31 เราข้ามลาวอีกหรือเปล่า จำบ่ได้ น่าจะข้ามลาวครับ เพราะว่าธิดาลาวมีงานที่ สปป.ลาว วันที่ 31 มีนา 31 มีนาก็สิข้ามไปลาว แต่ว่ามื้อนี้สิใช้เวลาเดินทางจักโมง จั่งค่อยท่าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ว่าเคนอาจสิใช้เวลาในการเดินทางนี่สิบ่โดนปานใดดอก สิฟ้าวจ้ำเอาจ้ำเอาหั่นล่ะ บ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าช่วงนี้มันวันเทศกาลนะพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบว่ารถไม่ติด มันก็เลยเดินทางสะดวกสบายแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าสิไปแวะไสแหน่ ไปแวะกินข้าวไสแหน่ จั่งค่อยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพยายามอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ว่าผู้ว่าเคสิไปสอดไสแหน่ สิไปโผล่พีเวอยู่ทางใดแหน่นั่นนะ โอ้ ได้ลำโพงน้อยไปนำ เปิดดังแท้เด้นี่ อันนี้ก็ได้ เตรียมของเตรียมหยังเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับมื้อนี้ผู้จัดการเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้าๆ พุ้นละ กลับมามื้อแลงก็สิมา โอ้ย กลับมามื้อแลงก็สิอยู่ผู้เดียวครับ ช่วงนี้อาจจะลำบากหน่อย ทนความคิดฮอดกันไปซะก่อน เพราะว่าต้องไปสู้เพื่ออนาคตนะครับ แล้วอีกบ่โดน อีกไม่นาน ถ้าพี่น้องยังอุ้มชูอยู่ อาจจะได้พาผู้จัดการกลับบ้าน ไปอยู่บ้าน ไปอยู่บ้านอีสานบ้านเฮาพุ้นละพี่น้อง ช่วงนี้ก็ต้องห่างกันแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าเคก็มีหน้าที่ทางการร้องการรำ ก็ต้องไปทำหน้าที่ตามหาฝันของเจ้าของนะครับ ส่วนผู้จัดการก็ทำงาน เอา จั่งใดก็สู้ๆ ทั้งสองคนนะครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบพ้อกันใหม่ที่อุบลราชธานี สวัสดีครับ